สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KITTOsoSai ครับผม ในช่วงกิตโตะสาระ EP 1อย่างนี้ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Could you tell us about your name and your job?
My name is Joshua Melby แต่คนไทยของผมจะเรียกผมจอร์จ <laughs> เพราะว่าพูดจอชมันยากมากสำหรับคนไทย มันยาก
ก็เลยพูดจอร์ดเลย
จอดเลย
โอ้โห
เออแบบจอดรถที่ไหน
ไทย <laughs> จอดรถ
จอดอยู่นี่ <laughs> แล้วก็ผมเป็นครูที่โรงเรียนนานาชาติปีนี้เป็นปีที่5ของผมที่อยู่เมืองไทยแล้วก็สอนที่โรงเรียนที่เดียว
จอดรถที่ไหน ก็อยู่เมืองไทยมา5 ปีแล้ว แล้วก็สอนในที่โรงเรียนนานาชาติมา5 ปีเหมือนกัน
ใช่
ครับผม
ผมสอนชีววิทยา
ชีววิทยา
แล้วก็ผมสอนวิทยาศาสตร์ไทยป.6
ป.6 นะครับ แสดงว่าพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก เพราะว่าอยู่โรงเรียนนานาชาติถูกต้องไหมฮะ
เออใช่อันนั้นไม่ได้เป็นจุดที่หนึ่งที่ผมพูดภาษาไทยเก่ง
<laughs> แล้วตอนนี้พูดไทยเก่งมากครับ แสดง
เออขอบคุณมากครับแต่ผมพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าเป็นภาษาแรกของผมผมเป็นเจ้าของภาษาผมเกิดที่ประเทศอเมริกา
อืม ช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ของปีที่แล้ว last year นะครับ แน่นอนว่าสถานศึกษาเนี่ยก็ต้องถูกปิดถูกต้องไหมฮะ
ใช่ตอนแรกเราปิดสำหรับ1-2 เดือน
1 ถึง 2 เดือน
ใช่
ปิดสถานศึกษาครับผม
ใช่แล้วก็เราไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ครับผม
เวลานั้นมันลำบากใจนิดหน่อยสำหรับครูไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรต่อเพราะว่าเราไม่ได้คาดว่าเราต้องปิดโรงเรียน
ต้อง work from home ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ช่วงนั้นเราต้องทำงานที่บ้านแล้วก็เรามีลูกดังนั้นอายุประมาณ7-8
อ๋อ
เดือน
โอ้อายุยังไม่ถึงขวบเลยครับ
เออใช่ทำงานมันยากกว่าเดิมถ้าเพราะว่าต้องดูแลลูกด้วย
การสอนก็ต้องเป็นการสอนแบบออนไลน์ work from home ถูกต้องไหมครับ
ใช่ช่วงนี้เราเริ่มล็อกดาวน์อีกทีใช่ไหมครับ แล้วก็เรามี option ที่ทำงานที่โรงเรียนหรือทำงานที่บ้าน
อืม ครับ
ผมชอบเพราะว่าผมอยากโฟกัสกับงานอย่างเดียวเวลาผมอยู่ที่บ้านผมต้องโฟกัสลูกแฟนด้วย
ครับ
แต่เวลาไปที่โรงเรียนโฟกัสการงานได้ทุกอย่าง
ครับผมก็คือทางโรงเรียนมี2 option ให้ ผมไม่รู้ว่าโรงเรียนอื่นเป็นไหมครับ แต่โรงเรียนนานาชาติของพี่จอร์จเนี่ยมีก็คือเลือกที่จะทำงานที่โรงเรียนก็ได้ หรือว่าจะเลือกทำงานที่บ้านก็ได้นะครับ เป็น2 option แต่การสอนเนี่ยก็ต้องเป็นแบบออนไลน์ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ต้องเป็นออนไลน์
ก็ยังคงต้องสอนแบบออนไลน์ พี่จอร์จชอบ Work from home หรือว่าทำงานที่โรงเรียนมากกว่ากันนะครับในสถานการณ์โควิด
ทำงานที่โรงเรียน
ทำงานที่โรงเรียนชอบมากกว่า
ใช่แล้วก็ผมชอบสอนหน้าต่อหน้า
อ่าอ่าอ่า
ถ้าไม่มีโควิดเยอะมาก
ครับ
แต่เข้าใจว่าช่วงนี้ที่เชียงใหม่มีโควิดเยอะมากกลัวว่าจะติดโควิดถ้า
<laughs> ใช่
นักเรียนมาที่โรงเรียนเราแต่เสียใจด้วยเพราะว่า ผมชอบใช้เวลากับนักเรียนชอบ
อ๋อ
พูดเล่นกันแต่มันยากกว่าไม่ธรรมชาติเวลาสอนออนไลน์
อืมอืม ครับ ก็คือบรรยากาศในห้องเรียนมันก็หายไปสถานการณ์มันทำให้ต้อง เป็นออนไลน์มันอาจจะไม่ได้สัมผัสบรรยากาศในโรงเรียนเหมือนเมื่อก่อน
อืมครับ
ก็อาจจะสอนไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อน
ใช่ แต่ผมในความคิดเห็นของผมผมคิดว่ายากกว่าสำหรับนักเรียนเพราะว่านักเรียนชินจะเห็นเพื่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้เวลาเดียวกันแต่นี่นักเรียนทุกคนต้องเรียนจากบ้านแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลากับเพื่อน
เห็นเพื่อน อืม ใช่ใช่
ไม่ได้มีเวลาคุยกับเพื่อนด้วย
ครับ
เวลานักเรียนมี option คุยกันได้
ครับ
จะเรียนมากขึ้น
ครับ
เวลาอยู่ใกล้กัน
อยู่ไกลกันอ่า
อยู่ใกล้กัน คุยกันแล้วก็เรียนกันไม่ได้ ผมรู้สึกว่าสำหรับนักเรียนจะเรียนไม่เท่ากับเมื่อโควิด-19 มาจะเรียน
อ๋อ อ๋อ จะเรียนรู้ได้ไม่เต็มที่เท่ากับตอนที่ไม่มีโควิด
ใช่ ใช่รู้สึกว่านักเรียนลำบากใจมากกว่าครู
ครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึงนะครับสำหรับนักเรียนเนาะทุกคนก็ลำบากครับทั้งครูทั้งนักเรียนมีทั้งสองมุมมอง การทำงานเนี่ยมันเหนื่อยขึ้นหนักขึ้นไหม
จริงหน่วยขึ้น หนักขึ้นเพราะว่าเราต้องสอนออนไลน์เราจะไม่รับกำลังใจจาก นักเรียนรู้ให้กำลังใจได้เราต้อง
ครับ ครับ
เอาพลังงานจากส่วนตัวเฉยๆพลังงานไม่ได้เป็นเหล็กไม่ได้เหล็กได้
ครับครับก็คือการสอนเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องการกำลังใจจากนักเรียนถูกต้องไหมฮะเพื่อที่เราจะมีแรงสอนแต่ทีเนี้ย
เออครับ
มันไม่เห็นกันหรือว่าคุยกันไม่ได้การที่จะเอา power ของการสอนออกมาเนี่ยอาจจะต้อง build ตัวเอง
ครับ
ครับ build ตัวเองออกมาเพื่อที่จะสอนได้ดีถูกต้องไหม
ใช่เป็นแบบนั้นครับ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือปกติเวลาเป็นครู
ครับ
จะอยู่ข้างหน้าห้างแล้วก็สอนแล้วก็ใช้ ไวท์บอร์ดใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็จะเขียนแล้วก็จะไปที่โต๊ะนักเรียนด้วยแต่เวลาสอนออนไลน์ต้องอยู่ที่เดียวกันแล้วก็นอนเฉยๆรู้สึกว่าอยู่ในคุก
ครับ ครับ รู้สึกอึดอัดใช่ไหม
ใช่เอิดอัด
อ่า ที่แบบว่าไปแบบ ไปตีนักเรียนไม่ได้เฮ้ยเธอ
เออไม่ได้ดีไม่ได้ดี
<laughs> ไม่มีนะไม่มีไม่มีนะสมัยนี้ไม่มีแล้วเนาะการตีนักเรียน
เออ เออใช่แต่ไปคุยกันไม่ได้แล้วก็ไปเช็ค
ครับครับ
work ไม่ได้เพราะว่าเราใช้กระจกเฉยๆแล้วก็มีปัญหาอีกหนึ่งอย่างคือนักเรียนจะอายเวลาอยู่ออนไลน์จะปิดกล่อง
อ๋อปิดกล้อง
แล้วก็ผมจะไม่เห็นหน้าอะไรเลยเพราะว่านักเรียนไม่อยากแสดงหน้าให้เพื่อนให้ครู
ครับ
เพราะว่าอยู่ในบ้านแล้วก็รู้สึกอายมากขึ้น
<laughs> รู้สึกเขินนะครับเพราะว่าเราเปิดกล้องคนเดียว
เออ เออค่ะ
เหมือนเราพูดคนเดียวอะไรประมาณนี้บางคนอาจนักเรียนบางคนอาจจะต้มมาม่ากินอยู่
ครับ
หรือว่า
เออใช่
เล่นเกมอยู่
เออไม่รู้ว่าทำอะไร
อาจจะอาบน้ำอยู่ก็ได้ <laughs> เราไม่รู้นะฮะมันทำให้การเรียนรู้เนี่ยอาจจะได้ไม่เต็มที่เนาะ เงินเดือนเท่าเดิมถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
แต่รู้สึกว่า ทำงานหนักขึ้น ลำบากขึ้น
ครับ ครับ
รู้สึกขาดทุนนิดๆนะครับเนาะทำงานเยอะขึ้นแต่ว่าเงินเดือนเท่าเดิม
แต่ผมไม่รู้สึกว่าผมควรรับเงินมากขึ้น
ครับ
เพราะว่ารู้ว่าทุกคนในสถานการณ์โควิด ลำบากกับเรื่องเงิน
ครับผม
ผมดีใจว่าผมยังทำงานอยู่ได้อาจจะเสี่ยงงานไม่มีงานแล้วจะรับเงินได้ยังไง
ครับ
แล้วก็ผมขอบคุณพระเจ้าว่าผมยังมีเงินเดือนอยู่
อืมอืม พี่จอร์จเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยมีวิธีรับมือยังไงกับสถานการณ์แบบนี้ครับ
อ๋อสำหรับผมผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ
อืมอืม
แล้วก็ผมอยากไปข้างนอก
ครับ
แล้วก็ดูธรรมชาติเดินทางนิดหน่อย
อืม
แต่ผมต้องใส่หน้ากากทุกครั้งแล้วก็อยู่6
ครับผม
เมตรจากคนอื่น
6 เมตรโอ้ใกล้เหมือนกันนะ
เออใช่ใช่
มีพกเจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ไหมฮะติดตัว
ใช่แล้วก็ต้องล้างมือบ่อย
มีการกักตุนของกินอย่างนี้ไหมฮะอาจจะลดโอกาสเสี่ยงที่จะไปเจอผู้คนมากขึ้นก็ต้องซื้อของมากักตุนไว้ที่บ้าน
อ๋อใช่ใช่อ๋อครั้งแรก
อืม
เรากลัวว่าจะเป็นอะไรบ้างเพราะว่าเราไม่ค่อยเจอสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เป็น pandemic เลยกลัวนิดหน่อย
ครับ
สำหรับคนอเมริกันเวลามี สถานการณ์แบบนี้เราจะไปสู่ของเยอะมาก คิดว่าคนไทยคล้ายๆกันด้วยเพราะว่าทุกคนไปที่แมคโครแล้วก็ซื้ออาหารเก็บในตู้เย็น
ครับผม ครับผม
แต่หลังจากนั้นเราเรียนรู้ว่าโอ้ยังไปที่เทสโก้ไปที่ร้านอาหารได้ซื้ออาหารได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องเป็น
อ่าอ่า yeah
apocalypse เลย
yeah
ผมกลัวว่าเราต้องอยู่ในบ้านแล้วก็ออกจากบ้านไม่ได้ จะต้องปิดแล้วก็ล็อกประตูแล้วก็ cover จะเป็นแบบ Walking Dead หรือเปล่า
ก็คือเตรียมพร้อมรับมือเผื่อ
<laughs> เออ
มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีกับครอบครัวเราอะไรเงี้ยครับก็ป้องกันไว้ก่อนแต่พอเราปรับตัวได้เราก็ไม่ต้องตื่นตระหนกขนาดนั้นครับผมแล้วอย่างโควิดระลอกเนี่ยครับ
เออครับ
พี่คิดว่าสถานการณ์ของพี่เนี่ยมันหนักขึ้นไหม
ครับ คิดว่าสถานการณ์โควิด ทำให้ทุกคนจะรู้สึกกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับส่วนตัวเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับครอบครัว
ครับ
ตัวอย่างปู่ย่าโดยเฉพาะปู่ย่าใช่ไหม
ปู่ย่าหมายถึงผู้สูงอายุใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับแล้วก็คิดว่าทุกคนในโลก จะกังวลมากขึ้นแล้วก็จะทำให้จิตใจของเรา
อืมอืม
or สุขภาพจิตใจของเราจะแย่ลง
ครับ ครับผม
แล้วก็ผมกลัวว่า นักเรียนของผมจะมีประสบการณ์แย่กับโรงเรียนไม่เฉพาะโรงเรียนผมแต่โรงเรียนทุกคนในทุกที่ในโลก
ครับผม
กลัวเกี่ยวกับการศึกษาของเราแล้วก็กลัวเกี่ยวกับ
คืออะไร
จิตใจสุขภาพ
อ๋อสุขภาพจิต
ใช่สุขภาพจิตคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่าง ทุกคน ต้องเป็นแข็งแรง เพราะว่าเวลาเจอปัญหาแบบนี้จะ
ครับผม
test ความสัมพันธ์ของเรา
ครับผม
เราจะดูแลกันได้หรือเปล่าเราจะสนใจคนอื่นได้หรือเปล่า
ครับผม
เราจะ take care ได้หรือเปล่า
ครับผม
แบบนั้นนะ
สถานการณ์แบบนี้ก็คือต้องประคองจิตใจคนรอบข้างนะฮะทุกคนก็ต้องเข้มแข็งนะฮะกับสถานการณ์แบบนี้พี่จอร์จครับนอกจากอาชีพของพี่เนี่ยผมเองก็อยากจะรู้จักพี่เหมือนกัน ขออนุญาตเข้าเรื่องส่วนตัวนะครับถ้าไม่สะดวกใจก็ไม่เป็นไรนะครับพี่จอร์จเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนอเมริกันครับสัญชาติเป็นอเมริกาแต่ชั่วชาติไม่ได้เป็นอเมริกาคนไทยหลายคนไม่ได้รู้ว่ามีแตกต่างกันจาก ชั่วชาติกับ
อืมอืมเชื้อชาติกับสัญชาติ
สัญชาติครับสำหรับผมผมเป็นคนนอร์เวย์
นอร์เวย์
เออ
อยู่ Norse เป็นพวกไวกิ้ง
ใช่ไวกิ้งครั
อ่า
บ
berserker นะฮะทุกคน
เออ berserker
ย้ายมาทำงานที่ไทย5ปีแล้วใช่ไหมฮะที่โรงเรียนนานาชาติก็คือครอบครัวก็มาด้วยทั้งภรรยาแล้วก็ตอนนี้มีลูกอยู่ที่ไทยด้วย
ใช่ครับ ครับ ใช่ลูกลูกเกิดที่ประเทศไทย
การย้ายมาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ย พี่จอต้องจ่ายภาษีทุกปีไหมครับเหมือนคนไทย
เหมือนกันเลยครับ
เหมือนกันเป็น rate ภาษีที่จ่ายตามที่ประเทศไทยกำหนดไว้
ครับแต่เวลาเป็น สัญชาติอเมริกันต้องจ่ายที่ประเทศไทยแล้วก็ประเทศอเมริกาด้วยทุกปี
จ่ายสองที่
ใช่ ต้องจ่ายสองที่ครับ
<laughs> ครับครับ
ผมต้องจ่าย ภาษีประเทศไทยก่อนแล้วก็หลังจากนั้นผมต้องเสนอ
ครับ
income ของผมให้ประเทศอเมริกาแล้วก็ผมต้องจ่ายภาษีที่นั่นถ้ามาจากยุโรปไม่ต้องจ่ายภาษีของประเทศจ่ายภาษีของไทยเฉย
ว้าว
ๆใช่คนอเมริกัน
ถ้าไม่จ่ายจะเป็นยังไงถ้าสมมติว่าจอร์จมาอยู่ไทยแล้วจอร์จไม่ได้จ่ายไม่มีการ
ถ้าผมกลับไปอเมริกาจะ มีปัญหาผมต้องจ่าย
จ่ายย้อนหลัง
ใช่แล้วก็ถ้าผมพยายามหนีจากนั้นผมจะไปอยู่ในคุก
อ๋อ
อย่างนั้นเลยอ๋อก็หนีไม่ได้
เขาโหดมากเลย ในแต่ละปี
สมมติว่าเงินเดือน10,000 บาท
ไม่ต้องจ่าย
ก็120,000ใช่ไหม
120,000
120,000ถ้าเงินเดือน15,000ก็ประมาณ200,000กว่าแล้วนะ
น้องกิตขออนุญาตให้ความรู้กับคนทั้งบ้านแล้วก็ พี่จอร์ดหน่อยนะฮะเรื่องภาษี
สองแสน
มันไม่ถึงเพราะว่าคืองี้รัฐบาลอ่ะมันจะมีการกำหนดลดหย่อนภาษีมา
อ่า
แต่ละปีไม่เหมือนกันอย่างเช่นปีเนี้ยการลดหย่อนส่วนตัวเขาให้60,000 บาท สมมุติว่าเอ้ยรายได้เราแบบว่า200,000เลย200,000หัก60,000มันก็จะเหลือหมื่น140,000ใช่ไหมฮะก็แสดงว่ามันยังไม่ถึง150,000ก็ไม่ต้องจ่ายภาษี
อืม
ใช่หรือว่ามีการลดหย่อนผ่านประกันชีวิตประกันสังคมดอกเบี้ยบ้าน อะไรเงี้ยครับ สมมุติเราผ่อนบ้านเรามีดอกเบี้ยเราไปยื่นแล้วก็การเป็นการลดหย่อนอย่างหนึ่งแล้วก็หรือว่าการบริจาค ให้สังคมอะไรเงี้ยฮะก็เป็นการลดหย่อนส่วนหนึ่ง
จริง ก็มีคนอีกเยอะเลยที่เงินเดือนเกิน20,000แน่ๆอย่างพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยทางตลาดอ่ะ
ใช่ครับ
เงินเดือนเยอะอยู่แล้วแต่ถามว่าเขาไม่เข้าพร้อมเพย์เขาไม่อยากให้เงินเขาเข้าไปอยู่ในบัญชีให้รัฐตรวจสอบได้
ใช้เงินสดใช่ไหมใช้เงินสดมีคนแบบนั้นที่อเมริกาด้วยถ้ารับเงินสดไม่ต้องจ่ายภาษีเพราะว่ารัฐบาลจะรู้ได้ยังไงมีเงินเท่าไหรต้องเก็บเงินสด ไว้เพราะว่าถ้าเอาเงินสดไว้ในธนาคารธนาคารจะรู้แล้วก็รัฐบาลจะรู้
อืมอืม ใช่ เป็นการฟอกเงินใช่ไหมที่แบบว่าเอาเงินไปเก็บไว้
เออ เออครับ
แล้วก็ผิดกฎหมายเป็นเงินที่ผิดกฎหมายถูกต้องใช่
ใช่ใช่ใช่เป็นเงินผิดกฎหมาย
อ่า
คนที่ขาย drugs ทำแบบนั้นด้วยเอาเงินให้ในธนาคารไม่ได้
จอชมีไหมแบบที่บ้านฝังเงินไว้เผื่อจอชตายไปลูกจะได้มี
ไม่ไม่มี ไม่มีไม่มี
ฝังเงิน
มีแบบบ้านเล็กบ้านน้อยไหมมีเมียหลายคน
ไม่มีไม่มี
อาจจะมีเมียไว้แล้วก็ไปฝากกับเมียคนนั้น
โอ้ใช่ถ้ามี <laughs> เสนอ
ก็ตอนนี้สาวโสดคนไหนที่คิดว่าหน้าตาดี
เออไม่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 
ส่วนตัวพี่จอร์จเนี่ยมีการลดหย่อนภาษีทางไหนบ้าง
ครับ มีครับโอ้โรงเรียนของผมจ่ายภาษีสำหรับผม
โอ้ really
เออ
ไม่ต้องจ่ายเองเหรอ
ใช่แต่เอาจากเงินเดือนของผม
อ๋อก็คือโรงเรียนหักไปอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเรื่องของที่อเมริกาจ่ายเราต้องคำนวณเองทางโรงเรียนไม่ได้มาช่วย
ใช่ใช่แล้วก็เออบางทีจะช่
อืมอืม
วยเก็บเงินไว้สำหรับภาษีถ้าเราไม่ได้จ่ายพอเราต้องจ่ายเพิ่ม
อ่า มีการลดหย่อนไหมสำหรับที่อเมริกามีอะไรบ้างครับ
มีแบบ standard standard จะเป็นจำนวนประมาณ24,000
อืมอืม
ดอลลาร์
ดอลลาร์แล้วแต่ปีใช่ไหมไม่เท่ากัน
ไม่ไม่ เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันเหมือนกันมี
เท่า กันเท่ากัน
standard
ใช่
มีอย่างอื่นไหมครับ
ใช่ถ้ามีแม่บ้าน
อ๋อมีแม่บ้าน
ใช่ลดได้
นับด้วย อ๋อลดได้
แล้วก็ถ้ามีจ่ายสำหรับการศึกษาลดได้
อืม จ่ายสำหรับการศึกษาค่าเทอมลูก
ใช่ใช่แล้วก็ถ้ามีลูกรัฐบาลจะให้เงินด้วย
ครับรัฐบาล จะให้เงินอ๋อครับรัฐบาลฝั่งอเมริกาให้เงินสำหรับค่าเลี้ยงดูบุตรช่วยด้วย
ครับ
ก็อันนี้เป็นการลดหย่อนของพี่จอร์จมีแม่บ้านค่าการศึกษา
ค่าเทอมลูกเขาค่าเทอมผม
มีค่าเทอมด้วยเหรอ
ใช่ถ้าผมอยากเรียนต่อที่ปริญญาตรีหรือปริญญาโท
อ๋อ อ่า ครับ แล้วก็มีลดหย่อนส่วนตัวใช่ไหม25,000 กว่าดอลลาร์เมื่อกี้
ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นการลดหย่อนของพี่จอร์จนะฮะอันนี้ก็เป็นช่วงท้ายรายการของเรานะครับรบกวนพี่จอร์จฝากผลงานให้ผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ผมไม่เคยไม่ได้เล่นโซเชียลมากเลยแต่แฟนผมมี TikTok ผมจะ
อืม
คิดว่าจะอยู่ตรงนี้ถ้ากิจจะใช้ตรงนี้
อืม เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างครับผม
เออข้างล่างไม่ใช่ที่นี่
เอา
ไม่ใช่ข้างบน
ข้างบนก็ได้
<laughs> อยากให้จะอยู่นี่
เอาโอเคได้ข้างบนนะฮะข้างขึ้นให้สองที่เลยหน้าเลย
<laughs> เออแล้วก็ TikTok ของ
อืม
แฟนผมแฟนดูเหมือนคนไทยแต่ไม่ได้เป็นคนไทย
อืม
เขาเกิดที่ประเทศอเมริกา แล้วก็พอแม่ของแฟนมาจากลาว แล้วก็สัญชาติของแฟนผมดูเหมือนเอเชียนเขาเป็นสัญชาติอเมริกันเหมือนจอร์จแต่
อืมอืม อืม
ชั่วชาติไม่ได้เป็นฝรั่ง
แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็จะมองเขาว่าเอ้ยเป็นคนไทยเพราะว่ามันอยู่ที่ไทย
ทุกครั้ง
โดน <laughs> โดนทักทุกครั้ง
ใช่ทุกครั้งแต่บางครั้งก็ดีเพราะว่าเราจะจ่ายราคาถูกกว่าเดิม
อ๋อใช่เวลาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆใช่ไหมครับผู้ชมก็จะมีราคาของชาวต่างชาติราคาคนไทย
เออใช่เราไม่ได้พูดอะไรเลยคนที่ขายตัวจะเอออันนี้เป็นคนไทยจะได้รับราคาคนไทยด้วย
ใจ อืม อ๋อ
แต่ TikTok ของเขาเป็นเกี่ยวกับประสบของเรา เวลาเราอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็เรามีลูกด้วยน่ารักมาก
อืม อืมอืม ลูกชื่ออะไรครับตอนนี้
อ่า มิล่า
พูดได้หรือยังเอ่ย
เออพูดได้นิดหน่อย
ครับผมก็สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากจะติดตาม TikTok นะครับและความน่ารักของครอบครัวของพี่จอร์จนะฮะก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับผม
ขอบคุณมากครับน้องเกดที่ชวนผมมาที่ช่องของน้องเกดกับน้องสาย
ครับผม
แล้วก็สวัสดีครับทุกคนที่มาดูช่อง KITTOsoSai ผมพูดถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
กิตโตโซไซครับ
Thank you for coming, Josh.
No problem. Always for my good friend.
เอาละครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าครั้งหน้าอยากให้กิตโตะพาไปรู้จักธุรกิจแบบไหนนะครับคอมเมนต์ด้านล่างกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่จอร์จก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ